คิดว่าเพศเดียวกันคนไหนเป็นคู่แข่งเพราะอะไร ตังเมค่ะ เพราะว่าตังเมชอบปลั๊กเหมือนกัน
ไม่น่าถาม <laughs> ไม่น่าถามว่าชอบหรือไม่ชอบคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วหนึ่งคู่แข่ง สองก็คืออาจจะเจอหลายๆช็อต
บอกความในใจกับคนด้านซ้ายครับ ชอบครับ ชอบ ชอบมาก และชอบมากขึ้นเรื่อยๆครับ
หนูว่าดีใจ <laughs> เพราะหนูก็ชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
หนูก็บอกเขานะ แบบจะสู้ทำไมอ่ะเออผู้ชายเขาชัดเจนแล้วอ่ะจะสู้ทำไมอะไรเงี้ย แต่แต่ก็สู้กับหนูนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่อยากให้ ใครมาร่วมทริปนี้เพราะอะไร ไม่อยากให้แอนเดีย ก็ร้ายรู้ว่าร้ายที่สุดแหละ แต่ว่าไม่ไม่ได้ร้ายแบบ แสดงออกร้ายแบบ ร้ายอ่อนแอคืออ่อนแอคือแบบร้ายอ่อนแอเดี๋ยวเจ็บนั่นเดี๋ยวเจ็บนี่ร้ายแบบมีสมองอ่ะ
คิดว่าเพศตรงข้ามคนไหนมีเสน่ห์ที่สุดเพราะว่าอะไรคิดว่าเติ้งค่ะ
ก็มีสเปคอยู่คนเดียวก็ต้องคนเดิมหน่อยเป็นคนแพ้รอยสักก็เลยบอกว่าเติ้งค่ะ ตอบแบบไม่คิดเลย
ถ้าสมมติเติ้งเล่นถ้าเติ้งไม่เล่นด้วยหนูก็ ก็เฉยๆ